สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะ พอดีช่วงนี้งานเยอะนะฮะ อ่ะในวันนี้นะครับเราอยู่กับ ผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะเป็น Terran สีแดงนะครับที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณไมโลเอสซีนะฮะเป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะฮะจาก clan น่าจะเป็น clan ชื่อเบอร์เซิร์กเบอร์เซอร์เกอร์นะฮะคิดว่านะน่าจะอย่างนี้นะแต่ว่าคนนี้นี่ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครนะครับ อ่าเพราะเขาปกปิดชื่อนะ <laughs> อ่ะ วันนี้นะฮะสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราอยู่ใน Master อ่าไม่ใช่ Master อ่า Grand Master League นะฮะ อืม Grand Master League อืมใช่ครับผม ก็คือผู้เล่นทั้งสองท่านนี้เนี่ยอยู่ในลีก ขออภัยลิ้นพันกันนะฮะอยู่ในลีก Grand Master ด้วยกันทั้งคู่เลยนะก็คือลีกสูงสุดหรือว่า rank สูงสุดนะฮะ ของเกม StarCraft 2 นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเดือดๆหน่อยนะฮะ ดูทรงแล้วก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับอ่ะ อ่าแมตช์นี้อยู่ใน map Crimson Court แอล อี นะฮะเราก็มาดูนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะตอนนี้ฝั่งสีแดงส่ง เอส ซี วี ออกไป scout แล้วนะครับวิ่งผ่านบ่อแก๊สม่วงนะฮะ อ่าฝั่งสีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับมาจ้าเอกันแล้วก็วิ่งทะลุกันเลยนะฮะ เป็นสิ่งที่ Amazing มากเลยนะฮะที่ทำให้คนงานสามารถ stack กันได้นะอ่า โอเค barrack เสร็จปั๊บเปิดเป็น Reaper นะฮะแล้วก็อัปเกรด Command Center ให้กลายเป็น Orbital Command นะครับผมตามสูตรของ Terran เลยนะฮะ อ่าเป็นแมช ที วี ที ด้วยนะครับ Terran Mirror Match นะฮะ โอเคตอนนี้ฝั่งสีแดงเข้ามา scout แล้วนะฮะสีน้ำเงินว่าไงเอ่ยมาจิ้ม เอส ซี วี ตัวนี้อยู่นะฮะ ตัวนี้กำลังสร้าง Factory นะครับต้องดึงออกนะฮะเป็นการ delay การสร้าง ไปแป๊บหนึ่งนะฮะอ่า ฝั่งสีแดงเรียก Mule ลงมาเก็บแร่ช่วยนะฮะสีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับคือเล่นแบบ Mirror เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะอ่า ทั้ง Build Order นะครับมันก็จะ เป็นประมาณนี้แหละฮะผู้เล่นอันดับ เขาเรียกว่าไงฮะอันดับ สูงสุดนะฮะของของเกม StarCraft 2 นะ Build Order มันก็จะไม่ค่อยห่างกันสักเท่าไหร่หรอกฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่มี Reaper เข้ามาโอ้โห เอส ซี วี ยังดีนะที่ยังไม่พังนะครับเลือดเหลือเสร็จทุย เลือดเหลือสิบสามนะฮะโอเค ตรงนี้ว่ายังไงครับ Reaper ยังไม่ออกไปนะฮะ แต่ว่าไล่ Reaper ของฝั่งสีแดงออกมาได้ก่อนนะ อย่างที่เห็นนี้นะครับเอามาเติมอีกตัวหนึ่งโอ้ สร้าง Reaper มาสองอย่างนี้โอเคต่อไปที่ Reactor อืม ส่วน Factory ตอนนี้นี่สร้างไซโคลนอยู่นะของฝั่งสีแดงสีน้ำเงินก็เช่นกันนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะ เป็น unit ที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างความรำคาญให้ฝั่งตรงข้าม <laughs> ตรงนี้ไหมครับ โยนระเบิดไปแตกหนึ่งไม่แตกนะครับ ฝั่งสีแดงดึงออกได้ทันฮะ ตรงนี้มีอาการเน็ตหลุดนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ ขออภัยนะครับผม <laughs> อ่ะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังรอดอยู่นะฮะ โอเค regen เลือดเลยนะครับ จังหวะนี้ไซโคลนออกมาแล้วนะฮะ Cyclone Reaper เนี่ยก็จะเป็น composition ที่ เคลื่อนที่เร็วยิง ระยะไกลได้นะ เพราะว่าไซโคลนมี skill lock on เนี่ยนี่ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเคลื่อนที่เร็วเน้นความปั่นป่วนการ harassment อะไรเงี้ยเข้าเร็วออกเร็วนี้ต้องเป็น Reaper อ่าอะไรนะ Reaper กับ Hellion นะ ประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะเล่น Reaper Cyclone นะฮะแล้วก็เปิดเป็น Starport เสร็จปั๊บกด Medivac ออกมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็มี Marine ตามมาด้วยนะฮะ โอเค เล่น Bio ด้วยนะ Bio ที่เป็น Marine กับ Reaper นะ โอเคตรงนี้ว่ายังไงครับ double Marine กำลังมานะจากทั้งสองฝ่ายนะครับผมตอนนี้ฝั่งสีแดงเคลื่อนทัพออกก่อนนะ จับไซโคลนยัดใส่ Medivac แล้วก็บินออกไปเลยนะครับ set waypoint ไว้ตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาบนนี้โอเคแสดงว่าอาจจะมาปล่อย จุดนี้นะ อาจจะนะฮะ ก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไร โอเคตอนนี้ฝั่งสีแดงก็มาถึงแล้วนะครับมา drop ตรงนี้แน่นอนฮะสีน้ำเงินยังไม่เห็นนะครับ ไม่มี vision นะฮะ ตรงนี้ว่ายังไงครับปล่อยลงมาเลยนะครับเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ เอส ซี วี ตายไปหนึ่งแล้วนะฮะตายไปสองนะครับ สามไม้สามนะฮะโอ้โห แล้วว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน จะดึงอะไรขึ้นมา สกัดไหม Marine ตรงนี้ไม่น่าจะทันนะฮะ แล้วพอ Marine เข้าไปชิดปั๊บก็จะเอาไซโคลนขึ้นยานอย่างนะฮะแต่ว่า เอส ซี วี เนี่ยตายไปแล้ว เรียบร้อยครับตามสูตรนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงิน ยังไงครับ กันบ้านอยู่นะฮะแต่ว่าเสียเอ่อ economy ไปช่วงหนึ่งนะฮะแวบๆเมื่อกี้นะครับเพราะว่าต้องดึงยังไงก็ต้องดึงคนงานออกนะฮะไม่ดึงออกนั้นก็ไม่ได้นะส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็แก้แค้นนะครับ ใช้ tactic เดียวกันเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงนี่ก็เสียหายไปนิดหน่อยนะฮะแต่ยังดีนะครับมี Marine กับไซโคลนขึ้นมาเอ่อ คุ้มกันได้ทันนะ โอเคตรงนี้ว่ายังไงครับ Marine เพิ่มเติมโอ้ Raven กำลังมานะมี Interference Matrix มาพร้อมกันด้วยนะฮะ ว้าว น่าสนใจนะแต่ตรงนี้ว่าไงครับไซโคลนเข้ามาอีกรอบนึงนะฮะ ตรงนี้ มีทั้ง Marine ทั้ง Reaper แล้วยังไงครับโอ้ยขึ้นยานได้ทันนะฮะเกือบพังนะครับผมแล้ว Marine คนนี้เลือดเหลือหนึ่ง ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน จี จี ครับโอ้โหรู้เลยนะฮะโดนป่วนขนาดนี้ออกจากบ้านไม่ได้แน่นอน แล้วตัวเองก็ไปป่วนเขาก็ไม่ได้ด้วยนะฮะก็เลยกดยอมแพ้ไปซะก่อนเลยนะฮะประมาณนี้นะครับ นี่แหละฮะเกมระดับ Grandmaster มันก็ ถ้ามันไม่ยืดเยื้อหนักมากๆมันก็จะแบบจบไวนะฮะ ประมาณนี้นะฮะสรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรก็ไม่รู้นะเป็นผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ